สวัสดีครับผมก็สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม PES นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนักเตะ เพชรเม็ดงามนะครับผมนักเตะ5ดาวนะ เพชรเม็ดงามที่เปิดโหม่งดีนะครับสำหรับแบ็กซ้ายนะ ตำแหน่งเขาคือแบ็กซ้ายแล้วก็คือคนนี้แล้วผม Dimarco เว้ย นะครับนี่เลย Dimarco คนนี้เลย นะครับนี่ สไตล์ก็จะเป็นแบบ full back finisher นะครับ นะนี่เลย ดูค่าพลังไส้ในยังไม่อัพนะเนี่ย นะครับ ดูครับ ประมาณนี้นะ Kicking Power ก็แรงนะครับยังไม่อัพเลยนะเนี่ย skill ก็จะมี Dipping Shot Long Range Shooting Fitting Shot นะเอาที่ผมรู้แล้วกันนะ นี่ Pinpoint Crossing Outside Curler ก็มีนะ เยอะนะ skill นะครับ แล้วก็ความสูง 175 อายุ 26 ปีนะสำหรับ Dimarco คนนี้ ใครที่มีก็ลองหามาเล่นดูนะสำหรับ Dimarco นะคนนี้เลย นะ โอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงก็ต้องรอชมแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะเอาสไตล์แบบเปิดทั้งสองคนเลยนะไปเล่นให้ดูนะ ไปซ้อมให้ดูนะไปแบบ เปิดให้ดูเปิดโค้งๆให้ดูนะว่า Dimarco มันเปิดโค้งแค่ไหนนะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะ training ครับ เอ้ย ใช่เหรอ เดี๋ยวไปดู training ก่อนแล้วกันนะ ส่วนวิธีการหาก็ท้ายคลิปเลยครับผมนะ วิธีการหานะครับ มาดูกันครับผมว่า Dimarco จะเอาดีแค่ไหนนะ เห็นปะวิ่งขึ้นมาน่ะ นี่เลยครับผม Dimarco นะ สไตล์แบบเปิดแบบแบ็คแฮมเลยอะปั้งเห็นปะ ดูการเตะของเขานะแบบเหมือนแบ็คแฮมเลยอะ อันนี้คือผมไปเจอมาในแอปดำนะ ผมไปเจอในช่องพี่คนหนึ่งมานะในแอปดำอะ ดูครับผม ว่ามันโค้งๆอะปั้ง เอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ดูว่า สไตล์แบบแบ็คแฮมปั้งเห็นปะโอ้โห แบบหักข้อโค้งๆเลยอะ เลวานครับเลวานต้องไม่เอาต้องให้เลวานเล่นนะ มาดิมาดิ ไปดิสวย ยิงมาแล้วก็เปิดโค้งๆเหมือนแบ็คแฮมดิโอ้โหเซฟจัด อีกครั้งอีกครั้งหนึ่ง เลวานทำพือเลยเนี่ย นะครับดีมาโคอีกครั้งหนึ่งนะ คลิปนี้จะไม่ตัดแต่อย่างใดนะ โค้งๆเห็นปะเหมือนแบ็คแฮมเลย มันจะมีจังหวะมีบางจังหวะนะที่เปิดเหมือนแบ็คแฮมนะ ดูครับดูครับ แม็กเนลครับแม็กเนล เอ้า เอาแล้วผมเปิดเห็นปะ โค้งๆเลยอ่ะ นักเตะเพชรเม็ดงามคนนี้นะครับลองเอาไปเล่นดูนะ สำหรับใครที่ยังไม่มีนะดูแม็กเนลครับดูแม็กเนลเปิดนะ แม็กเนลเปิดก็จะโค้งกว่านะ เพราะเขาเป็นปีกสูงนะปีกสูงก็เปิดโค้งดีกว่าผมคิดว่านะ ดูปีกต่ำครับปีกต่ำนะ LMF นะเนี่ย โค้งโค้งโค้งเหมือนกันนะครับโค้งโค้งจัดๆเลย เจ็บเจ็บ ดูว่าใครเนี่ย คิมิกเปิดแล้วกันนะคิมิกเปิดมา โค้งเฉย อีกครั้งคิมิก เข้าไปเลยครับ ดูครับดีมาโคอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวไปดูที่ดีมาโคนะ จะคล้ายๆอเล็กนะการเติมขึ้นมาเนี่ยอเล็กซานเดอร์โน หรือเปล่านะเหมือนแบบ โอ้โห ถ้าเหมือนอเล็กซานเดอร์โนนะแบบดิมาโคอ่ะถ้าเหมือนอเล็กซานเดอร์โนแบบ โค้งเกินอ่ะ ปั้งนี่ฮะเปิดแบ็คแฮมอ่ะ ดูนะมันจะมีบางจังหวะเปิดแบบแบ็คแฮมนะ เหมือนกันเลย นะครับดูเลยดูอีกครั้งนะ แหลกจัดอุตส่าห์ซ้อมมาเนี่ย ปั้ง โอ้โห รีบามันเข้ามาใกล้เกินอ่ะ เปิดให้ดีมาโคแล้วกันนะ ดีมาโคจะปั่นไส้ก้อยครับผมนี่ไง ดูครับแม็กเนลเขาแบบมุดหัวนะ ดิมาโคครับดิมาโค้งโค้ง ต้องไปเล่นแบบทีมจริงนะเดี๋ยวจะรู้ว่ามันโค้งแค่ไหนนะสำหรับดิมาโคนะ โอเคผมเดี๋ยวผมตัดไปดูในเกมกันเลยนะผมนะอีกสักลูกหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวตัดไปดูในเกมกันเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวนะส่วนวิธีการหานะครับก็กดไปที่ตรงนี้เลย ครับนะครับแล้วก็เลื่อนไปครับนี่เลย ตั้งตี5ดาวนะกด reset ก่อนนะ position ครับปรับเป็น LB ครับ แล้วก็อันนี้ปรับเป็น5ดาวนะ พอแค่นี้พอนะครับ แล้วก็เลื่อนลงครับนี่ไงตัวที่4นะนักเตะคนที่4นะครับดีมาโคนักเตะ5ดาวนะ101,000 GP นะครับผมนี่เลย ก็ลองเอาไปเล่นกันดูครับผมนะ โอเคเดี๋ยวไปดูกันในเกมกันเลยนะครับผม นะครับตัดมาดูในเกมนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าดีมาโคอ่ะ จะเปิดโค้งแค่ไหนนะ เปิดมาผมก็โดนดักแหละเอาครับผม ส่งมาแม็กนิวครับผมแม็กนิว เปิดบุกก่อนนะ ไม่ทันไม่ทัน กุนโดกัน Dimarco เปิดแบ็คแฮมครับผมนี่ไง เปิดลงโค้งแบบแบ็คแฮมเลย แต่โหม่งไม่เข้านะ ดูครับฝั่งฮาชิมี่ครับฝั่งฮาชิมี่ครับ ออกไปนะครับผม เห็นไหมครับลูกเปิดของ Dimarco เป็นยังไงครับผมแล้วก็ลองพิจารณากันดูนะ สำหรับนักเตะคนนี้นะ ผมไปเจอมาเว้ยในแอปแดมอ่ะ ดูครับ Dimarco เข้าหมดเลวานหม่งเต็มหัวผม เลวานดอฟสกี้ หนึ่งไหมครับผม ปัง อันนี้ไม่ใช่นะ เรารอดูโดย Dimarco เปิด Dimarco เปิดนะ ปรับอ้าวดักติดครับ ยังไง ยังไง เอาแล้วครับผม เนี่ยผมไม่เข้าใจมันกระชากบอลมาทำไมเนี่ยผมไม่เข้าใจตรงนี้เลย แต่ยังไงครับ Dimarco ครับผม Dimarco หัวทองนะนี่ ดูครับจะ สไตล์แบ็คแฮมแค่ไหนดูดี มันเปิดแบบแบ็คแฮมแค่ไหนก็ดู ไม่ใช่แบ็คแฮมดีโรเบโตคาร์ลอสพูดผิด เหมือนคาร์ลอสเลยวิธีการเปิดเขาอะ วิธีการเปิดเขานะดูนะ อัง นะ เหมือนแบ็คแฮมเหมือนคาร์ลอสนะไม่ใช่แบ็คแฮมนะ ปัง เดี๋ยวรอดูอีกจังหวะหนึ่งนะมันจะเปิดแบบแบ็คแฮมเลย มาดีดีมาโคลูกพ่อนั่นแหละ อ้าว มันหมายความว่าอะไรวะ มองครับผม มาที่ Dimarco อีกครั้งหนึ่ง Dimarco เปิดแบบแบ็คแฮม ไม่ใช่แบ็คแฮมดิคาร์ลอส ผมต้องพูดว่าคาร์ลอส ผมติดแบ็คแฮมแหละ แบ็คแฮมมันเตะขวาไม่ใช่หรอ ครับแม็กเนลครับแม็กเนล แม็กเนลแทงมา เลวานครับเลวานแทงมาครับ Dimarco Dimarco แต่เสียงเดียว นี่ไงวิธีการเปิดเขาอ่ะนี่ไง วิธีการเปิดเขาอ่ะดูดิ ดูวิธีการเปิดเขานะ นะครับเลี้ยงไปแล้วดูดิ ปั่นน้องโค้เข้ามาใส่หัวเสย แต่มันจะง่ายนะเพราะว่า นักเตะของอินเตอร์เนี่ย ปรับเป็นแบบ อาจจะไม่เก่งมากนะ ผมปรับอันนี้นะผมไม่ได้ปรับแบบโหดนะ ผมปรับกลางๆ ถ้าแบบเก่งมากเลยก็คือแบบโอ้โห เปิดยากเปิดยากนะ นักเตะทีมเขาเปิดโค้งจริงนะครับดีมาโคเนี่ย ดูครับวิ่งไปแล้วดีมาโควิ่งไปแล้วดีมาโควิ่งไปแล้ว ดีมาโคดีมาโคออกมาครับออกตัวมาดูครับแบบคาร์ลอสปั้ง เลวานอีกแล้วมันมาอยู่สุดทำไมตรงนี้วะ ตรงหน้าประตูมันไม่ไปอยู่มันไม่อยู่ตรงเนี่ย โคตรไกลประตูเลยจะมาหม่งขอบประตูอ่ะ มึงเบ้อมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ใครวะ ผมเล่นมั่วเนี่ย ดีมาโคเว้ยผมเล่นมั่วนะ คืออะไรวะ ดูดิ ผมซัดเต็มข้อเลยอ่ะดูนะ เอาดูไม่ได้อีกครั้งนึงเหรอ โอ้โหเกินไป ผมต้องไปเอามาเล่นนั่นแหละอยู่ในแพ็คอะ ถ้าจะโค้งขนาดนี้นะ ดูครับดีมาโคครับดีมาโคทิ้งบอลไป ดีมาโคสไตล์แบ็คแฮมครับเปิดมาโค้ง แต่ถ้าอัพนะถ้าอัพแบบโค้งโค้งกว่านี้แน่เลย ถ้าเขาอัพอะ แต่ผมว่ามีที่อัพเยอะไง ผมคิดว่าเขาน่าจะ98 98แล้วมั้ง สไตล์ปีกอะไรเนี่ย ดูครับดูครับ ดูครับผม ดีมาโคเปิดโอ้โห ยังไม่ได้ยิงสักลูกเลยดีมาโคเอ้ย ยิงแล้วนี่หว่าลืมแต่ยังเขาไม่ได้เปิดนะ ยังไม่แน่เอา โอเคผมต่อแป๊บนึงนะ ยังไม่พอใจนะมาดูครับทางนี้เลย ทางที่ผมถนัดทางนี้แหละ จะโค้งแค่ไหนก็รอรู้แล้วกันนะ นี่ครับผมดูครับวิธีการเปิดเขา ดูวิธีการเปิดเขา วิ่งมาครับ คาร์ลอส เดี๋ยวเราดูจังหวะนะมันไม่ติดจังหวะ นะถ้าติดจังหวะก็คือแบบคาร์ลอสเลย เพชรเม็ดงามตัวน่ะบอกเลยแบบโคตรดี ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะผมเพิ่งไปเห็นมานะเนี่ย ครับมาที่ดีมาโคครับผมดีมาโค ใส่ก้อยครับผมนี่ไง โอ้โหใส่ก้อยครับผมดีมาโค2 เม็ดแล้วผมดูดิ ดูว่า ไซก้อยครับผม เอาไซเคอร์เลอร์นะคือ skill นี่แหละ ถ้านักเตะตัวไหนที่มี outside curler แบบผมว่าผมชอบมากเลย แบบผมเห็นอะไร ผมเห็นอะไรวะ ใครนะ ที่ทำอ่ะ ที่แบบ ใครวะ ที่แบบ ผมจำไม่ได้วะ ที่แบบอันนี้ไง ไซก้อยอ่ะ โมลิก ใช่ใช่ โมลิก ผมเห็นโมลิกเล่นแบบไซก้อย เตะแบบไซก้อย ผมไม่ชอบอ่ะ ดูครับ Dimarco คงแบบ นี่ไง คาร์ลอส คาร์ลอส ดูครับ คาร์ลอสนั่นนี่ ผมมารีวิวให้ดูเฉยๆนะ ไม่ได้เอามาชนะอะไรเนี่ย ดูครับ นี่ไง เปิดเหมือนคาร์ลอสเลย ที่คล้ายคลึงมากๆนะ ผมว่า ไม่เกี่ยวครับ ผมไม่เกี่ยวนะ อ้าว ไอ้แม็กเนล ขออีกลูกเดียวผม ขออีกลูกเดียวนะ ขอสวยๆแล้วกันนะ ครับ แม็กเนลได้ไป แม็กเนลโค้งๆ เฮ้ย จะเข้านะ เมื่อกี้จะเข้านะ เวอร์ เอา ไอ้คิมิก มึงอยู่ไหนเนี่ย ครับ แม็กเนล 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 โค้งโค้ง อื้อหือ แม็กเนล โทมัส โค้งโค้งกับ อันนี้ผมก็ตัวสุดและ Dimarco อะ แบ็กซ้าย แบ็กขวาเปิดโหม่ง ปีกซ้าย ปีกขวาเปิดโหม่ง โค้งโค้ง นี่ไง โอเค ผมก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับใครที่ชอบนักเตะคนนี้นะ ผมก็ลองเอาไปใช้กันดูนะ Dimarco คนนี้นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปแบบ ผมจะเอาขึ้นปกคลิป ไม่ใช่ร่างนี้นะ ผมจะเอาอีกร่างหนึ่งนะครับ ขึ้นปกคลิปนะ โอเค ส่วนร่างนี้ก็หาซื้อได้ครับ ตามอันนี้นะ หาแบบในร้านค้าแบบในเกมนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับเพชรเม็ดงามคนนี้นะ สำหรับใครที่อยากได้ไปเปิดโหม่งนะ ก็ลองเอาไปเล่นได้นะครับ สำหรับนักเตะคนนี้ โอเค นะผม ประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ